Fasting ทำให้เป็นโรคกระเพาะจริงหรือไม่ พอดแคสต์นี้มีคำตอบครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สุขภาพดีใน 3 นาทีครับผม คุณกำลังอยู่กับผม หมอทิม ผมก็จะมาตอบคำถามที่ใครหลาย ๆ คนสงสัยว่าการที่เราเว้นช่วงการทานอาหารนาน ๆ ติดต่อกันหลายวันจะทำให้เป็นแผลในกระเพาะหรือเปล่า ผมขอตอบให้เลยนะครับว่าไม่ ปัญหาของคนเป็นโรคกระเพาะ ส่วนมากจะมีอาการปวดท้องบริเวณลิ้นปี่อันเนื่องมาจากมีการระคายเคืองที่ผิวด้านใน หรืออาจจะมีแผลที่เวลาคุณทานอาหารแล้วก็จะทำให้มีการระคายเคือง อย่างเช่น คุณทานเผ็ด ทานอาหารที่มีความเป็นกรดอ่อนๆทำให้คุณมีอาการปวดท้องขึ้นมาได้ คุณเคยกรดไหลย้อนและรู้สึกแสบร้อนกลางอกไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำย่อยในกระเพาะของเราเป็นกรดแก่มากๆนะครับ pH ประมาณ 1-3 เท่านั้นเอง ไหลย้อนกลับขึ้นไปที่หลอดอาหาร ซึ่งพื้นที่ผิวหลอดอาหารนั้นไม่มีชั้นที่เป็นเยื่อเมือก แต่ที่กระเพาะของคุณเจอน้ำกรดแก่มาก แต่ไม่มีอาการปวดท้อง แม้ในช่วงที่ไม่มีอาหารในกระเพาะ ก็เพราะว่ากระเพาะอาหารของคุณมีเมือกเคลือบที่หนาที่สุดในบรรดาระบบทางเดินอาหารทั้งหมด แต่การที่คุณปวดท้องนั้นกำลังหมายความว่าชั้นเยื่อเมือกบางๆตรงนี้มันบางลงจนอาหารและน้ำกรดสัมผัสผิวเนื้อกระเพาะโดยตรงครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆ 3 อย่างที่ทำให้ชั้นเมือกในกระเพาะของคุณบางลงนั้นได้แก่ ข้อแรก แอลกอฮอล์ คุณน่าจะทราบดูอยู่แล้วนะครับว่าแอลกอฮอล์นอกจากจะทานเพื่อความสำราญแล้ว หากเพิ่มความเข้มข้น สามารถทำลายเซลล์แล้วก็แบคทีเรียได้ด้วย แต่การที่คุณดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณน้อยๆ แต่บ่อยๆ มันก็ทำให้ชั้นเมือกตรงนี้บางลงได้ครับ 2นะครับนั่นก็คือน้ำตาลและอาหารแปรรูป น้ำตาลมีคุณสมบัติในการจับกับสารอินทรีย์หลายประเภท และทำให้สารอินทรีย์นั้นเสื่อมสภาพ หากกระเพาะอาหารของคุณเจอน้ำตาลเข้านานๆ ชั้นเมือกตรงนี้ก็จะสามารถบางลงได้โดยตรงอีกครับ การทานอาหารแปรรูปทำให้สภาพแวดล้อมในกระเพาะเหมาะแก่การเจริญของเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Helicobacter pylori นะครับ ซึ่งทำให้กระเพาะของเราบางได้เช่นกัน และข้อที่ 3 นะครับ นั่นก็คือยาหม้อยาชุด ยาลูกกลอน ยาแก้อักเสบกลุ่ม NSAIDs ยาเหล่านี้ส่งผลต่อการผลิตเมือกที่ใช้เคลือบกระเพาะโดยตรงนะครับ ไม่ได้เกิดจากตัวยาที่ไปกัดกระเพาะโดยตรงอย่างที่หลายๆคนเข้าใจกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำในเรื่องของการ fasting สำหรับคนที่ไม่เคย IF มีดังนี้นะครับ ข้อ 1 ก็คือ กรณีที่เคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นแผลในกระเพาะมาไม่เกิน 3 เดือน ไม่ควร IF เกิน 16 ชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะยังไม่ต้องเพิ่มเวลา IF ก็ได้ครับ ให้ปรับอาหารอย่างน้อยสัก 3 สัปดาห์ขึ้นไป แล้วค่อยปรับเวลา IF อีกทีหนึ่งข้อที่ 2 นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมีประวัติ อาจจะเคยเป็นแล้วหายแล้วเกิน 3 เดือนขึ้นไป แต่มีความเสี่ยงเช่น ดื่มเหล้าอ้วนมากๆ ค่อยเริ่มเพิ่มเวลาการ IF หลังจากที่คุณปรับอาหารได้แล้ว 2 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับแต่ข้อสุดท้ายก็คือคนที่ไม่ได้มีความเสี่ยงเลยเนี่ยก็สามารถปรับเวลา IF ได้เลยนะครับ แม้ว่าจะรู้สึกปวดท้องจากการทำ IF แต่การปรับอาหารสามารถทำให้อาการเหล่านี้หายได้ และคุณจะไม่กลับมาเป็นอีกต่อไปครับ ผมหมอทิมขอไปก่อน สวัสดีครับ